รถเก็บมาฝากจาก nano ok ไม่มีค่าใช้จ่ายทั้งผู้ขายและผู้ซื้อคำเตือน อย่าโอนเงินทุกกรณีก่อนท่านจะเห็นเล่มและรถตัวจริงนะจ๊ะ รถเก็บมาฝากจาก nano ok นะจ๊ะ มาวันนี้เรามาพบกับเจ้า ISUZU มังกรทอง เป็น ISUZU มังกรทองตัว SLX ตัวท็อปนะครับ สีสันโดยรวมนะครับ เรามาช่วยกันดูนะครับ ผมถือว่าดีนะครับ อาจจะมีริ้วรอยบ้างนิดๆหน่อยๆตามอายุการใช้งานเป็นเรื่องปกติ ทุกอย่างว่ากันตามอายุทุกอย่างว่ากันตามสภาพ รถคันนี้สภาพค่อนข้างดีนะครับ ติดเดิมเยอะเท่าที่ผมมองจากรูปนะครับ ติดเดิมเยอะนะครับรถคันนี้เส้นสายลายเสียงค่อนข้างดีเลยนะครับ ติดเดิมเยอะนะครับ หลังคาค่อนข้างดีนะครับ ไม่แตกไม่บวมสีดีนะครับ ห้องเครื่องนะครับ มองง่ายๆ มองไกลๆนี่ถือว่าดูดีเลยนะครับรถคันนี้นะครับ เครื่องดูง่ายนะครับ แห้งๆมองง่าย ไม่ไอไม่ควันนะครับ เครื่องดีก็ซีดีนะครับ แอร์เย็นเพลงเพราะนะครับรถคันนี้ขันลงขันหน้าถือว่าเดิมนะครับ เดิมสวยนะครับรถคันนี้ห้องเครื่องถือว่าสวยเลยนะครับ อุปกรณ์ตำแหน่งที่ถูกต้องนะครับ แผ่นเพจเป็นแผ่นเพจเดิมนะครับ หมุดดำนะครับ HPYS นะครับ ตัวแท้นะครับ SLX แท้ พวงมาลัย power มีนะครับ เป็น power แท้นะครับฝากระโปรงเป็นฝากระโปรงเดิมนะครับ แผ่นแดมกันร้อนยังอยู่ สติกเกอร์เดิมยังอยู่นะครับ ภายในค่อนข้างสวยนะครับคอนโซลหน้าไม่แตกไม่บวมนะครับ เบาะไม่ขาดนะครับ เบาะแคปก็ไม่ขาดรถคันนี้นะครับ ภายในค่อนข้างสวยเลยนะครับ แผงหลังคาสะอาดนะครับ ภาษีนี่ไม่ขาดนะครับ ภาษีหกหกนะครับ ก็ใช้กันเต็มปีนี้ไปนะครับ เบื้องต้นเจ้าของแจ้งราคาไว้ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เหมือนเดิมผมจะทิ้งเบอร์เจ้าของไว้ใต้คลิปนะครับ ก็สามารถโทรต่อรองโทรสอบถาม สภาพกันเบื้องต้นก่อนได้ก่อนจะตัดสินใจออกเดินทางนะครับรถคันนี้อยู่ที่จังหวัดชัยนาทนะครับ ตัวเมืองนะครับ ส่วนเพื่อนๆท่านใดที่ชอบคลิปแนวๆนี้ชี้เป้ารถแบบนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันเอาไว้นะครับ ทางเราก็จะมีรถมานำเสนออยู่เรื่อยๆนะครับสำหรับคันนี้เอาไว้เท่านี้นะครับ กับ nano ok นะจ๊ะ สวัสดีจ้ะ